มหากาพย์ดราฟต์ สองพันยี่สิบสาม หรือดราฟต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในรอบหลายปี หมายถึงหลายๆคนบอกนะ และในวันนี้ผมช่อง YellowNba จะมาดูว่าในดราฟต์นี้ใครเก่งบ้าง ใครเจ๋งสุดและอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YellowNba ด้วยนะครับ เราไปดูคนแรกกันเลย วิกเตอร์ เวมบันยามา ณ เวลานี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักคนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าวิกเตอร์ เวมบันยามาเนี่ยเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่มีความโด่งดังที่สุดในโลก เพราะวิกเตอร์ เวมบันยามานั้นเป็นผู้เล่นที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นเซนเตอร์สูง เจ็ดฟุตสี่ สามารถเลี้ยงบอลได้ ชูตระยะไกลได้ ชูตระยะกลางได้ เล่นเกมป้องกันได้ ทุกอย่างได้หมดเลยครับ ถึงจะตัวสูงแบบมากๆ และมีโอกาสบาดเจ็บเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องและหลายๆทีมต้องการมากๆ ทีมไหนได้อันดับหนึ่งเลือกวิกเตอร์ เวมบันยามาแน่นอนครับ นอกจากเวมบี้เนี่ยก็ยังมีผู้เล่นที่เก่งๆอีกมากมายในดราฟต์นี้ อีกคนนึงเนี่ยก็คือสกูต เฮนเดอร์สันหรือ point guard ที่เก่งที่สุดในดราฟต์ปีนี้ เขาเล่นคล้ายจา มอแรนกับเดริกโรสครับ เพราะว่าการเล่นของเขาเน้นการเข้าหาห่วง และทำแต้มเป็นการ layup หรือ dunk แบบเร็วๆครับ โดยเขายังสามารถชูตได้ยังพอโอเคนะครับ ยังพัฒนาได้ และยังสามารถเป็น playmaker ที่ดีมาก ถ้าหากวิกเตอร์ เวมบันยามาไม่ได้อยู่ในดราฟต์นี้เนี่ยสกูต เฮนเดอร์สันนี่แหละ ที่จะเป็นอันดับหนึ่งของดราฟต์ปีนี้ เพราะผมคิดว่าหลายๆคนมองข้ามสกูต เฮนเดอร์สันนะครับ เนื่องจากความโด่งดังของวิกเตอร์ เวมบันยามาทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักผู้เล่นสุดโหดอย่างสกูต เฮนเดอร์สัน เรามาดูผู้เล่นคนต่อไปกันเลย นั่นก็คือแคม วิทมอร์ แคม วิทมอร์เนี่ยเป็นผู้เล่น shooting guard small forward ที่มีร่างกายที่แข็งแรง ตัวใหญ่ และสามารถเล่นเกมป้องกันได้ดีมาก จุดเด่นของแคม วิทมอร์ก็คือการที่เขามีร่างกายที่แข็งแรงมาก และจากการที่มีร่างกายแข็งแรงทำให้เขา rebound ได้ดี อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แมวมองหลายๆคนคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีเนี่ย ก็คือการที่เขาสามารถยิง สาม แต้มได้ค่อนข้างสม่ำเสมอ ด้วยการ catch and shoot คนต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือ Brandon Miller นั่นเองครับ Brandon Miller เนี่ยเป็น small forward power forward สูง หกฟุตเก้า ที่เล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยแหละ หลายๆคนเมื่อก่อนเนี่ยเคยบอกว่าเก่งกว่า Scoot Henderson และมีโอกาสไปถูก draft เป็นอันดับ สอง ของ draft ปีนี้ครับ แต่สุดท้ายก็น่าจะถูก draft อันดับ สาม สี่ ไม่ก็ ห้า ประมาณนี้แหละ โดยเรามาพูดถึงจุดเด่นกันครับ จุดเด่นอย่างแรกก็คือเกมป้องกัน เกมป้องกันของ Brandon Miller เรียกได้ว่าดีเยี่ยมเลยครับ สามารถป้องกันปีก power forward center ทุกตำแหน่งยกเว้น point guard หลายๆ ครั้งที่เขาเจอ point guard เก่งๆ ใน เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เนี่ย เขาจะโดนข้ามบ่อยมาก เพราะฉะนั้นอันนั้นคือหนึ่งจุดที่เขาต้องไปพัฒนา ไปที่เกมรุกกันเลย เกมรุกเนี่ย Brandon Miller เป็นคนที่ยิง สาม แต้มได้แม่นสุดๆ ทั้ง catch and shoot ทั้งเลี้ยงขึ้นมายิง เรียกได้ว่าโคตรแม่นเลย แต่ก็มีหนึ่งจุดที่ไม่ค่อยดีก็คือการ drive เข้าหาห่วง หลายๆ ครั้งที่เขา drive เข้าหาห่วงเนี่ย ไม่สามารถทำแต้มได้ หรืออาจจะโดนบล็อกนั่นเอง นอกจากการเล่นเกมป้องกันกับการทำแต้ม เขาก็ยังสามารถส่งได้ค่อนข้างดีสำหรับ power forward ด้วย เราไปดูคนต่อไปดีกว่า คนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอโซทอมสันเขาเป็น shooting guard ที่สูงหกฟุตเจ็ด มีจุดเด่นก็คือการเล่นเกมป้องกัน แล้วก็หลายๆ คนได้พูดไว้ว่า เขาเป็นนักกีฬาที่ perfect เนื่องจากเขามีร่างกายที่แข็งแรง วิ่งเร็ว กระโดดสูง drive เข้าหาห่วงได้ดีมาก แต่ก็ยังต้องพัฒนาหนึ่งจุดก็คือการชูต การชูตเนี่ยก็ยังสามารถพัฒนาได้ แต่แมวมอง NBA หลายๆ คนชอบเขามาก เนื่องจากเป็นผู้เล่นที่สามารถพัฒนาได้ไกลกว่านี้มากแน่นอน เราไปดูคนสุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้กันเลย เขามีชื่อว่า Amen Thompson หรือแฝดของ Ausar Thompson Amen Thompson เป็น point guard ที่สูงหกฟุตเจ็ด จุดเด่นก็คือความแข็งแกร่งของการเข้าไป drive วงในและเข้าไป dunk มี highlight play แทบทุกวัน ก็เหมือนอซัวตรงที่ร่างกายแข็งแรงมากๆ เป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างที่จะ perfect วิ่งเร็วกระโดดสูงทุกอย่างเลยครับ ทุกคนมีจุดเด่นและจุดด้อย จุดด้อยของ Amen Thompson ก็คือการชูตเหมือนอซัวทอมสันเรียกได้ว่าชูตไม่ค่อยได้เลยครับ ต้องมาปรับกันอีกเยอะ ส่วนอีกอย่างที่ต้องปรับก็คือเกมป้องกัน จากที่ผมอ่านมาใน Scouting Report เนี่ย ก็สามารถแปลได้ประมาณว่า Amen Thompson เนี่ยยังมี sense เกมรับที่ไม่ดีพอ แต่เรื่องนี้เนี่ยสามารถพัฒนาได้จากประสบการณ์ที่เล่นเยอะๆ ก็จะมี sense เกมรับที่ดีขึ้นนั่นเองครับ จากที่ผมดูอโซกับ Amen Thompson เล่นเนี่ย ผมคิดว่าอโซทอมสันเล่นดีกว่านะครับ ถึงหลายๆ คนอาจจะบอกว่า Amen Thompson ดีกว่า แต่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ หก ผู้เล่นที่ผมพูดไปเนี่ย ผมคิดว่านี่เลยครับเป็น top หก ของ draft ปีนี้ ส่วนใครจะถูกเลือกอันดับไหนเนี่ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันดับ หนึ่ง วิกเตอร์ เวมันยามา อันดับ สอง สกูต เฮนเดอร์สัน อันดับ สาม แบรนดอน มิลเลอร์ อันดับ สี่ อโซทอมสัน อันดับ ห้า อเมนทอมสัน และอันดับ หก แคม วิทมอร์ เหมือนเดิม ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้ ผู้เล่นคนไหนควรไปอันดับไหนก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม ส่วนถ้าผมพูดผิดอะไรตรงไหนเนี่ย ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ วันนี้ผมช่อง YellowNba ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย